สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Loengnok Toys นะครับวันนี้นะโอ้โหมาแบบเสื้อนี่สีสันมากเลยนะครับโอ้โห โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามีทีเด็ดนะครับเป็นงานจากเรื่อง One Piece นะครับผมเออตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่รอมานานมากนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นกระแสมากๆนะครับในประเทศจีนเนาะเพราะว่าของที่จีนเนี่ยเขาได้กันไปแล้วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งได้มานะครับผม นี่ ลูฟี่เกียร์สี่นะครับผมนี่เป็นของค่าย MKE นะครับนี่นะครับชื่อค่ายเป็นโมเดล Kinetic Energy เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อควรระวังนะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นชื่องานเนาะก็จะเป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ number สามสี่เจ็ดนะครับผมเออโอเคเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจด้านในกันดีกว่านะครับว่าทางค่ายเนี่ยทำออกมาแบบไหนเนาะ โหกล่องใหญ่มากเลยนะเป็น ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่แบบโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารอ่ะ โอ้นี่แพ็กเกจมาแบบนี้นะครับกล่องนี้แบบโอ้โหสีแดงเงาวับเลย แหมมีกันมุมให้ด้วย อ่านี่เนาะเป็นฝากล่องนะครับตรงนี้เป็นฝากล่องนะครับก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นรอย ที่อยู่บนตัวลูฟี่เนาะเออและด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของชื่อนะครับ Monkey D. Luffy นะครับเออ โอเคเรามาแกะกันดีกว่านะครับ ผมชอบค่ายนี้มากเลยนะครับเขาจะชอบใช้โฟมสีเทานะครับ แล้วมันดูแบบมันดูแข็งแรงมากโอ้ทำไมมันหนักข้างเดียวเนี่ย ผมจำได้ว่าที่ จีนเนี่ยเขาเทียบกำปั้นกับหมัดของเกียร์สี่ตัวนี้โอ้โหเท่ากันเลยนะครับแสดงว่ามันต้องใหญ่มากๆแน่ๆ โช โอ้โห อุปกรณ์เยอะแยะมากมายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอาออกจากกระดาษสาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาแพนกล้องให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้นะครับเป็น ในส่วนของแพ็กเกจนะครับที่ค่ายให้มาเนาะโอ้โหต้องบอกว่า เต็มอิ่มมากนะครับ part ควันโคตรเยอะนะครับนี่เป็นตัวฐานนะครับหมัดลูฟี่นะโอ้โหใหญ่มากนะครับตัวลูฟี่นะครับหมวกหัวมือข้างนะครับแล้วก็ part ควันต่างๆโอเคมาประกอบกันดีกว่าครับ โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวจะให้ดูการประกอบนะครับแบบเต็มๆเลยแล้วกันเนาะก็ขออนุญาตไม่เห็นหน้าแล้วกัน โอเค อันนี้เป็นตัวฐานนะครับ ตัวฐานเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องวาง ตัวลงไปให้มันเข้าล็อกก่อนแล้วกัน โอเค หมัดมา หมัดใหญ่มากนะครับ ใส่หมัดถึงจะรู้ว่าลูฟี่จะอยู่ตรงไหนนะครับ โหแต่ว่ามัน ทำไมมันยิ่งใหญ่อลังการกันอย่างนี้ ประกอบหัวลูฟี่ เอ้ย แล้วก็ยัดเข้าไปในแขน ชุบนี่ โอ้โห ประกอบโคตรง่ายเลยนะครับตัวลูฟี่เนี่ย ทีนี้ก็จะเป็น part ควันที่ติดอยู่กับ หมัดนะครับ มันจะมี part ควันที่แบ่งออกเป็น นี่นี่ ต้องแยกออก part ควันนี่จะแบ่งออกเป็นสีฟ้านะครับกับสีเทานะครับอ่าตัวสีฟ้าเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่บนหมัดของลูฟี่นะครับผมสีเทาก็อยู่ที่ฐาน โหประกอบง่ายมากนะครับ ยัดปุ๊บลงปั๊บยัดปุ๊บลงปั๊บเลย แล้วก็ส่วนฐานเนี่ยเห็นหลายจุดเลยนะครับ จะต้อง นี่ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว ชิ้นที่สอง ต้องลองหลายๆอันนะ อืม โอ้โห ดังตุบเลย อืม เยอะนะเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่สองชิ้น อ่า เห็นแล้วชิ้นหนึ่ง โอเค มันอยู่ท่านี้เลยเหรอวะเนี่ย แต่ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ว พอ พอเหลือชิ้นสุดท้ายเนี่ยชอบหาไม่เจอนะครับ เออ หมุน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  เฮ้ย มันหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย มันเหมือนจะเป็นตรงเนี้ย แต่ว่าคือมันก็ ไม่มีแม่เหล็กมาดูดอะ เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว เหลือหนึ่งอีกแล้ว หาไม่เจอตลอดเลย โอเค ผมวางไว้ก่อนแล้วกัน นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ Luffy Gear สี่ จาก MKE Studio นะครับผม อย่างแรกต้องให้ดูเหรียญก่อนนะครับ นี่คือโกคอยนะครับผม เป็น One Piece นะครับ เดดโลซ่า แล้วก็เป็นเลข สามสี่เจ็ดทับสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นโมเดล Kinetic Energy นะครับ เป็นชื่อค่ายเนาะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น ตัวลูฟี่เกียร์สี่นะครับ นี่ ได้เขียนว่า เกียร์นะครับ ด้านบนเนาะ สวยงามมาก มาครับทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า โอ้โห มันสวยอะไรเบอร์นี้เนี่ย โอ้ยสงสัยต้องเพิ่มแสงหน่อย โอเค นี่นะครับผม นี่เป็นส่วนฐานนะครับ ฐานนี่ก็เป็น part ควันเยอะมากนะครับ เป็น part ควันรอบๆตัวตึกนะครับ นี่คือตัวตึกที่แบบว่า พังแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวลูฟี่นะครับ พร้อมกับหมัดเกียร์สี่ โอ้โห ต้องบอกว่า ดูดิ มันใหญ่มากๆอะทุกท่าน ดูหมัดผมกับหมัดเกียร์สี่ดิ หมัดผมแบบเท่ากันเลยอะ แต่ถ้าดูของจริงนี่คือหมัดผมเล็กกว่าหมัดเกียร์สี่อีกนะ โอ้โห ต้องยอมรับว่า มันสุดมากนะครับ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห แล้วดูหน้านะ หน้าสวยเลยนะครับ ติดอย่างเดียวตรงโคนผมตรงนี้นะครับ มันออกขาวๆเก็บสีไม่ไม่เนียนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้อภัยอยู่นะ เออ ดูดิ โอ้โห สวยงามมากนะครับ แล้วสีที่เป็นเป็นเมทัลลิกเงาๆสีแดงของตัวลูฟี่เนี่ย อยู่ที่แขนเนี่ย โอ้โห เจ๋งมากอะ ขาสองข้างนะครับ แล้วก็ตัว อ๋อ แล้วก็เป็น อ่า เกียร์ เป็น อ่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไร รอยเกียร์สี่นะครับ วิ่งเข้ามาตามร่างกายเนี่ย โอ้โห เจ๋งมาก แล้วก็มี part ควันนะครับ อยู่รอบๆหมัดนะครับ โอ้โห เจ๋ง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 ชอบเลยนะครับชุดนี้ นี่เป็นอีกชุดนะครับที่ผมแบบรอแล้วก็ชอบมากเลยนะครับ ว้าว เป็นไงบ้างครับทุกท่านสำหรับรายละเอียดของงานชุดนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าโคตรจัดเต็มนะครับไอตัวหมัดนี่คือใหญ่มากแล้วก็สีสวยมากนะครับ part ควันก็เฟื้อยอยู่ด้านล่างเต็มที่เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ ที่โอ้คุ้มนะคุ้มคุ้มมากเลยนะครับเต็มมากอ่ะ แล้วแบบงานเขาดีนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมให้ไปแปดเต็มสิบคะแนนนะครับอ่าสองคะแนนที่หักไปคือหนึ่งนะครับเก็บสีโคนผมไม่เนียนสองคือ มันมี part หนึ่งที่ผมหาไม่เจอนะครับผมก็หักคะแนนแม่งเลยนะครับเออ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Luffy Gear สี่นะครับจากค่าย MKE เนาะก็ถือว่าเป็นงานที่ทำออกมาได้ดีแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้าง ดังมากๆในตอนนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยกำลังตามหาแล้วราคาก็กำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกท่านใครที่แบบชอบก็ต้องไปรีบคือต้องรีบหาไว้นะตอนนี้เลยอ่ะเพราะว่างานมันค่อนข้างดีแล้วก็ราคาเนี่ยตอนพีเนี่ยมันไม่แพงนะครับแต่ว่าพอมาหาตอนนี้เนี่ยเออราคามันเริ่มขึ้นคนก็รีบมาหานะครับโอ้โหต้องบอกว่าฮิตฮอตมากเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเด็ดคือมันใหญ่จัดเต็มมากอ่ะดูดิ ดูหมัดดิหมัดผมเล็กกว่าหมัดเกียร์สี่อ่ะ โอ้โห ท่านเอ้ยโคตรดีเลย ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย